จัดจัดจ้าดาดีดา
โอ้
จัดจัดจ้าดาดีดา
โอ้
จัดจัดจ้าดาดีดา
โอ้ ฉันคือกล้าตะวัน พ่อของฉันมีฝันนั้นยิ่งใหญ่ ท่านจะพาชาวโลกทุกคนไปสู่จุดหมายปลายสุดทางสายกลาง
แม้ฉันเป็นเพียงตะวันน้อย จะตามต่อยติดไปไม่เหินห่าง จะชิดใกล้กายใจ คอยเคียงข้างตลอดทางสายกลางในวัน
วันฉันจะต้องโตใหญ่ เป็นตะวันสดใสกับความสลัว ในดวงใจชาวโลก ที่มองมัวส่องสว่างทั่วอนันต์จักรวาล
ฉัน คือกล้าตะวัน จะสานฝันของพ่อด้วยความกล้าหาญ ให้สมหวังดังพ่อตั้งปณิธานด้วยหัวใจชื่นบานตลอดไป ให้สมหวังดังพ่อตั้งปณิธานด้วยหัวใจชื่นบานตลอดไป ฉันคือกล้าตะวัน จัดจัดจ้าดาดีดา ฉันคือกล้าตะวัน
ฉันคือกล้าตะวัน
จัดจัดจ้าดาดีดา จัดจัดจ้าดาดีดา จัดจัดจ้าดาดีดา
ฉันคือกล้าตะวัน พ่อของฉันมีฝันนั้นยิ่งใหญ่ ท่านจะพาชาวโลกทุกๆคนไป สู่จุดหมายปลายสุดทางสายกลาง
แม้ฉันเป็นเพียงตะวันน้อย จะตามต่อยติดไปไม่เหินห่าง จะชิดใกล้กายใจ คอยเคียงข้างตลอดทางสายกลางไม่หวั่นกลัว
สาธุสาธุ ลูกหลาน มหาปูชนียาจารย์ ภูเก็ต ต้อนรับ เตรียมบาลีหน้าหลวงประโยคเก้า
เตรียมบาลีหน้าหลวงประโยคเก้า
เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ
เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ สาธุ สา
ฉันคือกล้าตะวัน จะสานฝันของพ่อด้วยความกล้าหาญ ให้สมหวังดังพ่อตั้งปณิธานด้วยหัวใจชื่นบานตลอดไป ให้สมหวังดังพ่อตั้งปณิธานด้วยหัวใจชื่นบานตลอดไป ฉันคือกล้าตะวัน จัดจัดจาดาดีดา ฉันคือกล้าตะวัน ฉันคือกล้าตะวัน
ก็นะครับก่อนที่จะอำลาจากภูเก็ตนะครับ ก็ต้องขอบคุณโยมพี่เอพี่หญิงที่แล้วก็คณะคณะที่ภูเก็ตนะครับ ที่ต้อนรับพวกผมอย่างดีเลยครับ แล้วก็จะมาถามความประทับใจของสามเณรทั้ง สิบสาม รูป เอ้ยทั้ง สิบสอง รูปนะครับ รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาภูเก็ต
รู้สึกดีใจครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกขอบคุณคุณโยมที่ได้พามาดูสัตว์น้ำสัตว์ทะเลอะไรมากมายครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณคุณโยมที่พามาดูสัตว์น้ำสัตว์ทะเล แล้วก็ได้กินอาหารอร่อยอร่อยครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีที่ได้มาดูเอ่อพิพิธภัณฑ์ครับ ทัศนศึกษาได้ศึกษาเรียนรู้ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจที่ได้ขึ้นเรือ ก็ได้กินอาหารอร่อยๆครับ
รู้สึกไงบ้างครับพี่โอ๊ค
รู้สึกว่าเออได้ฉันอาหารอร่อยๆครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าได้เปิดหูเปิดตาขึ้นเรือ มีพายุแรงๆครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่ามีโยมที่ได้มาทหาร ที่มาถวายภัตตาหารที่ประณีตมากๆเลยครับ
ก็รู้สึกไงบ้างครับ พี่เนนตั้ม
รู้สึกว่าได้มาสถานที่ที่อยากมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
รู้สึกไงบ้างครับ พี่เนนไกด์
รู้สึกว่าได้มาสถานที่ที่ไม่เคยมามาก่อนแล้ว ได้กินอาหารที่ประณีตมากๆครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อผมรู้สึกว่า ผมเพิ่งเคยนั่งเครื่องบินครั้งแรกครับ แล้วก็ผมได้เพิ่งได้กินอาหารหรูๆประณีตที่ไม่เคยมีวันนี้และรสชาติจะบรรยายไม่ได้จำรสชาติไม่ได้เลยครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกสนุกตั้งแต่ออกจากวัดชัยพฤกษมาลาจนถึงวันนี้ครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมพี่เอและคณะจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ